ชื่อว่าหยัง
เจ้ายังไปท้ายสุดอยู่
ติเจ้าชื่อว่าหยัง
สัง
สร้างสรรค์อ๋อช่าง
ที่มาดึงสายไฟกับหน่อยนะ
อ๋อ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  ที่เจ้าเฮ็ดใส่ไปนี่ที่เจ้าเสียล้างให้เนาะอื
แม่น นี่
ม คือว่าคุณแล้วก็นี่
มันเดี๋ยวเหล็กมาใส่ก่อน
เด้อเอาสร้างสรรค์
เดี๋ยวใส่แล้วจังไว้ ต้อง สโลปปูนสโลปลงอีก
เอออ่าโอเคโอเค
เปิดไปเห็ดจังไดบู เชื่อมรางประตู
วิธีใส่ล้อใส่ยังไงอ่ะ
นี่แล้วเปลี่ยนล้อสิ
อ๋อเจ๊เป็นล้อเดิมล้อเดิมมันชำรุดนะคะ
อืม มันชำรุด ข้างใน ก็เสร็จแล้ว
ใส่เหล็ก ตรงนี้ใหม่นะคะเพราะว่ามันชำรุดค่ะ ใส่เหล็กใหม่ ใส่ล้อใหม่ใส่เหล็กใหม่ เลื่อนใช่ไหม อืมโปรแล้วนะคะ สามารถเลื่อนได
โอ้
้ สามารถเลื่อนได้แบบ สบายเลย เอ้า เรียบร้อยใช่ไหมช่าง เรียบร้อยเก่งมากเลย